สวัสดีครับ คุณป้าดวงเฮงครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs>
บ่ทันได้ถึงมือหนึ่งหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้มือแรงเด้เมื่อวาน
ว่านทุ่มผัวเนาะ
เมื่อวานนี่ผมลงคลิปไปประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มเนี่ยแหละ อ่า
ทุ่มกว่าๆนี่ล่ะ
อ่า
เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ โอ้เข้มข้นขนาด
<laughs>
เงาเรามาเข้มข้นอีหลีครับจากฝันหนึ่งมาฝันสองฝันสามมานะ
เอามันเสียวใส่ปีใหม่คักๆอยู่บ่เงือจังๆอยู่บ่
จังว่า
อ่า
บาดนี่ หลังจากที่ฝันลงไปในห้วยเห็นบักหอยเน่า
อ่า
อ่าเจอบักหอยเชอรี่
อ่า
หาหน่วย
อ่า
ไปจับเบิ้งกลายเป็นบักหอยเน่า
อ่า
ครับ
เหม็นครับ
เออเหม็นเต็มมือเลย ว่าสิได้ลากกินลาบหอยบ่แมนครับ ต้องแล่นหาน้ำยางไว้ได้หลังมือ
เหม็นคักเหม็นแน่เนาะหอยเน่าเออ
เหม็นคักเหม็นแน่ เต็มเต็มว่าต่อไปให้ว่าเต็มเต็มเนาะ
อ่า อ่า
ตอนนั้นก็จับตัวเลขออกมาแปลจากความฝันนั่นคือหกศูนย์ห้า แต่ว่าตอนสิไปหาบักหอยก็ขับรถขั้นเขียวไป
อ่า
อันนี้คือขึ้นแรกก็ได้ขับรถขั้นเขียวแล้ว
อ่า
นะครับแล้วเขา แปลเลขที่ว่าไปได้บักหอยนี่ออกมาเป็นหกหกห้าศูนย์เนาะหกห้าศูนย์แล้วก็จะออกมาห้าศูนย์หกศูนย์หกห้า
จ้า จ้า จ้า
หลังจากนั้นก็มาฝันอีก ฝันอีก ขี่รถ ไป
มาบ้านตาอ่าบ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่ง ครับบ้านพ่อตาขาน
ตาขาน
ตาขานเนาะ
อ่า
ซึ่งเป็นสร้างที่ เฮ็ดกุฏิให้พระอาจารย์ไข่หั่นล่ะ
แม่นเป็นหัวหน้าใหญ่เพิ่นล่ะ
นะครับ ครับ ก็ขับรถเขียวไปอีก
อ่า
ขับรถเขียวไปจอดไว้ทั้งหน้า
จอดไว้ทางหน้าเราก็เซ่หน้าเซ่หลังสิลงคลองเนาะอ่า
เออ รถไหล
รถไหล
นะครับ
รถรถถลายแสลบไปทางหน้าดิบ่แม่นบ่แม่น
ครับ รถไหลไปด้านหน้า
อืม
นะครับมันค่อยทั้งหน้านะครับก็ได้ไหลไปทั้งหน้าครับ
อ่า เอาก็แล่นมาทางหน้าแล่นมาทางหน้ามาอยู่มันไว้อ่าอยู่มาทางไว้ก็ทางนี้ก็ยามตกคลองทางหลังก็แล่นมาทางหลังอีกห่วยกูเฮ็ดจังไดเนาะมันพวกมาได้ก็จับบ่ได้เห็นบ่
เออ ครับ
อ่าจับล้อเนี่ยว่าหันกึกเลย
เออจับล้อเนาะ
จับล้อ จับล้อหันให้มันตรงอะนะ
ครับ
อ่า
เมื่อวานนี้ว่าล้อขอบสิบห้าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าจับล้อกับศูนย์ห้าคือเก่าแอดว่าซั่นเพิ่นว่า
มา
ครับเพราะว่ามือกับห้าล้อรถกับศูนย์ว่าซั่น
มีผลวางจันมาอยู่บ่
มีครับ <laughs> คอมเมนต์มา ซึ่งทะเบียน
มี มีผู้ถาฟังเฮาอยู่บ่อยู่นี่นะ
มีนี่ครับ <laughs> อู้ เอฟ ซี ป้าดวงเฮงนี่หลายแต่ดิ เพิ่นติดตามอยู่ดิเพราะว่าฝันแม่น สิบสามงวดติดแล้วเด้ตั้งแต่ได้มานี่ ให้ว่า คู่เขารักบ่หน่อยแสนนี่หั่น ถ้าคิดเป็นตัวเงินที่ได้มาได้โชคมาสิบสามงวดเนี่ย
<laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่
มันสิบ่ฮอดสี่แสนแล้วบ่
อ่าก็ไม่
โอ้ยฮอดอยู่ดอก
อ่าก็นิดๆหน่อยๆก็ไปนิดๆหน่อยๆไปละพอได้ปนในแก้วนี่ล่ะ
เกิน ครับ โอ้ยเอาปนว่าแก้วเถอะ
อ่า อ่า
ปิ้งกินแคนๆรสปิ้งกินแบบเต็มๆรสกินตะตอนรสเนื้อว่าไอ้น้ำว่าต้องกิน สิบสามงวด งวดหนึ่งกะลัก ไปปลาย ลักไปปลายหมื่น เกือบแสนเกือบแสนเกือบแสนกะ โอ้บ่ธรรมดาป้า
อย่าไล่ไปหลายหลายคนสิว่าคุย
<laughs> เอาเฮาความจริงว่าเว้ามันบ่นี่ดอกเอาเฮาบ่คุยเป็นแสนเป็นล้านดิเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อหลายปานนั้นอย่างว่าแท้ลอตเตอรี่ก็เที่ยละแปด
อ่า อ่า อ่ากับ หลายบ่หลายกับฮ้อนวือวือผลก้น <laughs> มือเลขออก
<laughs> บ่ เนาะ เอา มานี่กะ หลังจากนั้น กะฝันต่ออีก นะครับหลังจากที่มือที่ว่ารถไหลที่ไปบ้านเลขที่หนึ่งเนาะ
อ่า แม่น
บ้านนี้กะฝันต่อมาอีกกะเกี่ยวกับรถอีก
มี ผัวกับเมียขี่คือจังเฮาไปไกลๆนี่ล่ะสิฝากลูกมาว่าซั่นฝากลูกไปนำแหน่ว่าซั่น
ครับ ครับ
อันสองคนนี่ว่าซั่น เฮาก็เลยว่าไปก็ไปตัวก็เลยว่าจั่งซี้สิไปส่งฮอดถึงหม่องอยู่ดอกก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
อ่า บักน้อยบักน้อยๆหนึ่งเต้นย่อยขึ้นมา
ครับขึ้นขี่รถมานำ
อ่า ขึ้นขี่รถมานำบักหนึ่งว่าผมบ่ไปผมบ่ไปเออบ่ไปก็บ่ไปว่าซั่น
ครับ ครับ ครับ
พ่อกับแม่เขาว่า อ่า
ผู้อ้ายนี่บ่มานำ
แมน
มาแต่ผู้น้องผู้ตัวน้อย
แมน ผู้ตัวน้อย
ครับ นั่นล่ะ การสรุปคร่าวๆคือจบซ้ำนั้น
แมน
เนาะ
แมน
บัดนี้เฮามาตีกันเมื่อคืนนี่
อ่า
สรุปอยู่ที่ บอกว่ามันสิวนอยู่ในทะเบียนรถนี่ล่ะแม่นบ่สามเจ็ดศูนย์ห้าแต่ว่า
คิดว่าคิดว่า
เด็กน้อย
เออ
สิมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขามาสอดแทรก
เป็นหยังคือมีหนึ่งมามามาถึงบ้านเลขที่ตาขานกันหนึ่ง
ครับ
อ่าเด็กน้อยที่ว่าสิฝากมากกับมาผู้เดียว
แมน ครับ
ผู้ชายพร้อม
อืม
อืม
ก็ได้ตีได้หางเดียวหนึ่งศูนย์ห้า
อ่า
นะครับนี่คือบทสรุปของเมื่อวานนี้นะครับบทสรุปของเมื่อวานได้ที่หนึ่งศูนย์ห้าบาทนี้ก็เลยบอกกับยาไว้ว่า เอาเด้อ คันแม่นเลขตัว
หลานชายดินี่เว้า
ครับ ผมเป็นคนเว้า
<laughs> แม่น
อ่าผมบอกยาไว้ว่าเอาเด้อยา คันแม่นตัวเลขที่ ตีไว้ในหนึ่งศูนย์ห้านี่มันถูกแล้วเนี่ยให้ป้าเนี่ยฝันว่าได้นั่นได้นี่ หรือจะได้กินยังก็ตามให้มีคนเอาของมาให้
อ่า
นะครับ ปรากฏว่าแล้วครับมีอีหลีครับผม <laughs> มีคนเอาแนวมาให้แต่ว่าเอาอย่างมาให้ ต้องเป็นหน้าที่ของคุณป้าดวงเฮงเล่าแล้วล่ะ ผู้ฝันต้องเล่าแล้วบาดนี้ <laughs>
<laughs> อันฝันวางซี่ก็อยู่บ้านหลังนี้ล่ะอ่าก็อยู่บ้านหลังอยู่อยู่ซุมื้อนี่ล่ะอ่าก็ได้ยินเสียงแววๆมาว่าคันอยากได้อีหลีก็ไปหาทำบุญแหน่ว่าซั่นคันอยากได้อีหลีน่ะ
ครับ เสียงแว่วๆมาแม่นบ่ครับ
เสียงแววๆมาคันอยากได้อีหลีน่ะก็ไปหาทำบุญทำทานแหน่ว่าซั่น
อื
อ่า
ม
มานี่สิไปอยู่ดอกว่าซั่นว่านี่
ครับ
สิออกไปหน้าก่อนก็เลยว่าสิเฮาเลยืว่า
อ มครับ
สิออกไปหน้าก่อนว่าซั่นเฮาก็อันอันออกไปหน้าเนี่ยก็คือบ่ได้ขี่รถคันเขียวเดิ
ครับ
คือจังเฮาย่างไปนี่ล่ะมันก็บ่ไกลเนาะหน้าก็ได้
ครับ
อืมก็จังย่างออกมาน่ะกำลังเฮ็ดทำความสะอาดอันอันอันนี้อยู่น้ำหน้ามาน้ำจังไดจังผ้าเห่อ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 มาคือจังผู้อันคือจังเขื่อนแตกนี่
น้ำหลากคล้ายๆน้ำหลากน้ำไหลมา
แม่น
โอ้
น้ำละเห่อเห่อว่าว้ายคือมาสิกูสิเมียฮอดบ้านบ่เนาะบัดแล่นแนวน้ำล่าแล่นน้ำก้นเนาะ
อืมปานคล้ายๆกับน้ำป่าไหลหลากเขื่อนแตกแบบทะลักทะลัก
อืม อ่าก็ยังเขื่อนแตกนะทะลักมาบึนบึนมาจังซี่นะ
โอ้ยแสดงว่างวดนี้น้ำแห้ง
อ่ามานี่พอเห็นอันเอ้าคือมีตาก่อยเขาเจ้ามาแซ่ไว้นี่มานี่น้ำก็พัดตาก่อยทิ่มมาละ
ครับ
ก่อยผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดน้ำคลอง
กอย
อ่านะ
ครับ กลอยเนาะกลอยเอาไปแช่น้ำแม่นบ่ครับ
อืม ก่อยเอาไปแช่น้ำเพิ่นใช้ตาไปแช่น้ำโบราณเพิ่นเฮ็ดนะ
ถ้าสมัยโบราณ ครับ
เพิ่นเอาไปแช่หม้องน้ำไหลๆมันเป็นห้วยเป็นหยังอะนะ
ครับ
บัดนี้น้ำก็พัดไปเลยแล้วบัดนี้ตาก่อยก็ไปน้ำน้ำบัดนี้
อืม
เฮาน่ะแล่นคือจังใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆมาเฮาแล่นหนีน้ำนะ
ครับ
อ่าโอ้ยเมียคักเมียแน่ไว้เนี่ย
อืม
แล่นหนีน้ำเนาะน้ำทะลักทะลักทะลักมาแต่ว่าเฮาก็เปียกอยู่
ครับ ครับ อื
เออเพราะว่าเฮาแล่นพาน้ำมันนั่นนั่น
ม ครับ
อ่าเต้นขวมหวยย่ำเลย
โอ้ยขนาดได้ปานหนังจีนกำลังภายในแม่นบ่ครับ
อันอันสมัยมันมันมีไม้แขนไม่ไม่เป็นเป็นค้อนเนาะ
อ่าเป็นค้อนพาดหวยไว้
เป็นค้อนพาดหวยไว้เฮาก็แล่นแล่นมันบาดสุดท้ายโดด
โอ้ โดดขามเลยฮอดว่าไตขอน
ไก่อยู่ค้อนน่ะแต่ว่าหันไก่สิหอดเฮาบ่ให้มันสุดนะเฮาก็กระโดดเลยนะแล่นเออ
<laughs> บ่ โอ้ อืมให้ว่าให้ว่าเก่งอ่ะมีวิทยายุทธขึ้นมาในทันทีน้อมหนีตาย
เออ แล่นขึ้นมาบัดนี้มันสิมีเถียงนา
ให้ว่าเก่งอ่ะมีวิทยายุทธขึ้นมาในทันทีน้อมหนีตาย
เออ แล่นขึ้นมาบัดนี้มันสิมีเถียงนาเถียงนาเก่าๆอยู่ทางหน้าโรงเรียนเขาเจ้าเอิ้นว่าหน้าโรงเรียนอ่าใกล้ๆทั้งเทิงอะนะอืมลูกเข้ากับอยู่หันอ่าลูกเข้านะแต่มันมาโอ้ยคักแม่ขนาดเมื่อคืนบัดนี้ก็เลยพากันมาบ้านนะ
ครับ ครับ
ก็จังลูกกับลูกหน่อยเนี่ยกับลูกมุกลูกคือบ้านใหญ่นี่แหละ
ครับ
ก็เลยมาบ้านมาบ้านนี่แหละอ่า
อืม
สนอกบ้านมาบ้านเดี๋ยว วันนี้เฮาเฮาขี่รถไปขี่รถไป ฝันยาวเลยเมื่อคืนนอนนอนนอนอัน นอนหนายาย
นอนนอนอยู่กับยาย
นอนอยู่กับยาย
หน้าลูกเพิ่น
หน้าลูกเพิ่น
ครับ
อืม อัน ผู้จังมันบ่บ่หนาวปานใดว่าซั่นเมื่อคืนนี่ก็ได้นอนหันคันนอนนี่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ดีดิ
ครับ อืมถ้านอนอยู่กับยานี่กับยายนี่
แม่น ฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้แต่ว่าคันนอนในห้องนี่สิ สิฝันบ่บ่บ่เท่าใด
ครับ
คันอยากได้ความฝันคือนอนหนีเด้อ
นอนน้ำเพลินมาต่อไป <laughs> เออ
คือจะ เอาสร้างเปลี่ยนทนอนี่ว่าซั่นว่าบาดนี้อัน ก็เลยอันคือจังไปใส่แหละแต่ว่าขับรถคันคันอยู่อยู่ระยอง อ่า
บาดนี่นะขับรถคันอยู่ระยอง
แม่น ข้ามคันอยู่ระยองไปคือจังว่าไปนำหานำหาคนนำหาเด็กน้อยอยากได้เด็กน้อยว่าซั่นเจ้าของน่ะว่าน่ะ
ครับ
บัดนี้มีนางหนึ่งมาอุ้มลูกมาเอาบ่จ้าว่าซั่นเอาบ่ว่าซั่น เอาสิให้บ่เฮาก็ได้วางสิคันให้ก็เอาแล้วห้องอยากได้อยู่นี่ว่าซั่นเฮาวางสิ
ครับ
อยากได้เด็กน้อยแต่ว่าเป็นผู้ชายดิว่าซั่น
อื
นางนั่นว่าอันหนูอยากให้อยู่แต่ว่าหนูเลี้ยงบ่ไหว
มครับ อืม
ซั่น แม่แม่สิเลี้ยงไหวอยู่ดอกว่าซั่นว่า
ครับ
เออก็ว่าก็เลยเอาห้าให้ให้เฮาก็อุ้มเอาฮะนี่บัดนี้
ครับ
อุ้มเอาแล้วอุ้มมาขึ้นรถ เอออุ้มมาขึ้นรถคันรถเก๋งคันนั้น ก็ตำรวจมาแต่ไสนี่ฮะนี่
อื
มาจับเฮาซุ่มนางนั่นก็หนีแล้วดิบาดนี่
ม ครับ
เออซุ่มสิเอาลูกมาให้เฮานะ
ครับ
ก็หนีแล้ว บ้านเจ้าไปลากลูกเขามาว่าซั่นเจ้าไปลากคอยบ่ได้ลากว่าซั่นบ่ได้ลาก
อืม
เขาเอาให้เขาเต็มใจให้คอยคอยบ่ได้ลาก จังได้ก็ไปดำเนินคดีให้ได้ว่าซั่นว่านะ
อื
ศูนย์ว่าซั่นเจ้าของน่ะ
ม ตำรวจมาจับ
อ่า
ได้เล็กน้อยมาแล้วตำรวจก็มาจับ
เฮาก็อุ้มเด็กน้อยอยู่หั่นล่ะเถียงกันกับตำรวจอยู่น่ะ
บ่
อุ้มอยู่หั่นล่ะ
ไอ้เด็กน้อยก็
เด็กน้อยก็อุ้มกอดข้อเฮาล้อมอ้อมอยู่เนี่ยอ่า
อุ้มกอดข้ออยู่ที่ครับ โอ้
บ่ได้รักบ่ได้รักเพิ่นเอาให้เพิ่นตั้งใจให้เพิ่นสิเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเฮาวาจั่งซี้เฮาจะไปเลี้ยงเองเฮาวาจั่งซี้
ครับ ครับ
เด็กน้อยก็จังฮักเฮาว่าซั่น
อื
อืม
ม
ตำรวจบ่ได้บ่ได้ต้องไปดำเนินคดีให้ได้ว่าซั่นว่า
ครับ
อ่า มันเฮาก็สู้เนี่ยตำรวจว่าเป็นหยังคือบ่ฟังเฮาแหน่ซั่นว่าอ่า มันก็ สะดุ้งตื่นมากก็ห่วยคือเป็นแนวนี้เนาะบาดนี้ว่าซั่นว่า
อืมแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวรถคันเขียวมันบ่ครับ
บ่
แต่ว่าเป็นอีกคันหนึ่ง
เป็นอีกขั้นหนึ่ง
อ่าที่อยู่รถรถของลูกชาย
แมน
ที่อยู่ชลบุรี
แมน
ทะเบียนหยังครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งตี
ตัวที่เฮามักๆเถียวหัน
ตัวที่ชอบเที่ยวว่างหันซึ่งออกธกสเจ็ดหนึ่งสอง
อ่า
แล้วก็มาออกออมสินหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ออมสิน แมน
สามตัวตรงๆ
แมน แต่ว่ามันมันมันก็มาออกอันมือเดียวกันโพดเนาะ
แม่นครับ
แต่สมัยก่อนๆมันก็ออกคนละมือเฮาก็มีเวลาไปซื้อแม่นบ่
ครับ
มันก็สิได้ มันออกเต็มๆตัวนั้นเดี๋ยววังก่อนน่ะนะ
โอ้ ย เนาะมันบ่มาออกเลขรัฐบาลเนาะแต่ไปออกธกส
มัน อ่า
เฮาป้าเขียนเน้นสองหนึ่งเจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งสอง
อ่า
ธกส
อืม
แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งพันไปออกออมสินซะ
อ่า
ให้ว่าเขาสองเด้งเลยแต่ว่าบังเอิญมันบ่เด้งมาฮอดรัฐบาล
<laughs> เอา
<laughs> มันเด้งคอยโพด
เพิ่นก็ให้มาก่อนแล้วเนาะเนาะศูนย์หกสามนะ
ครับ แมนแมนเพิ่นบอกว่าอันนั้นเอากองไว้หันละที
อ่า อ้าวกองไม่หันกองก็เป็นเก้าแล้วเฮายังบ่คิดเนาะอ่า
ของกองไว้หันละมัน มันถึกแล้วเพิ่นว่าทีมันก็ได้แล้วล่ะแต่แต่ว่าผันบังเอิญบังเอิญอีกหกพันว่ากลายเป็นเก้าเนาะ
อ่า อ่า แมน
เสียดาย
อ่า
นะครับแต่ว่ายังมาตบไทยใครอยู่มาย่ำฝันหนึ่งสี่สี่หนึ่งให้
แมน
รอบนี้มีหนึ่งมาเกี่ยวของอีกเพราะว่าน้ำมาแห้งเหลือเกิน
มามาแห้ง เอ้าเขาคิดว่าน้ำมาแห้ง
นะครับ แล้ววันนี้จากที่ขอยาไว้ว่าให้ฝันว่าได้นั่นได้นี่หรือว่าได้กินหยังก็ตาม
กะ แมนกะอันนี้คือได้เด็กน้อยฮะนี่
มา คือได้เด็กน้อยบาด
มันสิเป็นหยัง มันสิเป็นเลขอยู่บ่มันสิเป็นหยัง
จังว่าแต่ว่าคิดว่าหนึ่งเป็นตะมี่อยู่ที่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดตีตามฝันเนาะ
แมน
เพราะว่าเกี่ยวของกับหนึ่งมานี่บ้านเลขที่หนึ่งแม่นบ่บ้านเลขที่หนึ่งไปเลยไปให้โดยตรงเลยคือไปบ้านเลขที่หนึ่งนะครับขับรถขั้นเขียวนี่แหละเนาะขับสามขึ้นซ้อนเลย
แมน
ไปขึ้นสุดท้ายคือไปบ้านเลขที่หนึ่ง
อืม
โอ้โอ้บ่แม่นขึ้นที่สองนี่ไปบ้านเลขที่หนึ่งขึ้นที่สองไปบ้านเลขที่หนึ่ง
อ่า ที่สามคอยเขาฝากลูกมาอ่า
ครับ ขึ้นที่สามเขาฝากลูกมา
อ่า ขึ้นที่สี่เขาเอาลูกให้
คืนที่สี่เขาเอาให้ตำรวจมาจับบาทนี้
อ่า ตำรวจมันมาจับว่ะ
อื
เออจับเพชรหยังเขาเต็มใจให้นี่เจ้าของกับ
ม ครับ
ทีนี้ตัวเล็กน้อยเขาเขาเลี้ยงบ่ไหวเขาก็สิอยากเลี้ยงเขาก็วาจั่งสิ
ครับ ครับ
อ่า
เอามานี่ถึงเวลาที่จะต้องแปลความฝันแล้ว <laughs> ก็เอาตามความคิดของปากดวงเฮงก่อนครับผม
อ่า
เนาะว่าเขาสิแปลไปจังได
เขาก็สิแปลไปจังไหนเล็กน้อยก็มีแต่ผู้ชายเนาะ
ครับ
เขาก็สิแปลเป็นหนึ่งหานี่แหล้ว
หนึ่งหานี่ติ
อ่า
ให้ว่าอยู่ในสามตัวที่เขาจับไปเมื่อคืนนี้เลย
แมน
อืม
หนึ่งหา
ครับ
ตัว
ก็มันเป็นหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
แมน
บัดนี้ก็สิจับหนึ่งหาออกมา
มาย่ำบ่เหรอมานี่บ่เหรอ
จักคือว่าศูนย์หานี่มันว่าถือคือต้องเป็นหนึ่งหาจังได
มันก็มีสิทธิ์ได้คือกันศูนย์หาก็ได้อืม
แม่นบ่ครับ เอาบาดนี้ป้าจับโลดสิจับออกมาจากครูจังไหนว่าลองดูบาดนี้
อันศูนย์หานี่ก็เป็นเลขรถเนาะ
ครับ
ศูนย์หานี่เป็นเลขรถเขียว อ่า หนึ่งหานี่เฮากับเฮากับขานิ่งรอรถอยู่เด้
ครับ
ขานิ่งรอรถอยู่ กับบ้านเลขที่
หมายเลขที่หนึ่ง
ลุงเพิ่นกัด หนึ่งอย่างเดียว
หมายเลขที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะ
อ่าบัดนี้เดี๋ยวเขาฝากลูกมากกับมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ครับ
เอาก็มันคือมาสองย่ำสามย่ำนะสันนี่
อืม
อ่า บาดนี้อันที่ว่าตีออกมาสามหานี่เอาวนรถแม่นบ่
ทะเบียนรถสามเอาวนหน้าวนหลังเห็นบ่ครับ
วนหนาวนหนาแล่นอ้อมรถอยู่เนาะเออ
ครับ ก็เลยเอาสามมาจับใส่หานำ
แมน
คือจับออกมาจากทะเบียนรถ
จับออกมาจากทะเบียนรถ
ครับเพราะว่าฝันย่ำไหนออกย่ำนั่น
<laughs>
<laughs> รถคันนี้เนาะ
อันสามเจ็ดนี่ก็คือออกออกมานี่ล่ะ
กับทะเบียนรถคือเก่า
อ่าทะเบียนรถคือเก่านี่ล่ะมันมันข้างหน้าสามเจ็ดศูนย์ห้าเนาะ
ครับ อื มครับผม
อ่า อ่า
บัดนี้หนึ่งศูนย์มาจับบ่ครับ
ห่วยมันสิบ่หลายปวดบ่
แต่ว่ามันก็อยู่ในนี่แล้วล่ะอยู่ในเลขสามตัวนั่นแหละ
มันอยู่ในนี่แล้วแต่อัน
เอฟซีเพิ่นบ่ครับ
พี่น้องเพิ่นสิจับเอาเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเอาเลขบ่หลายตัวดอกนะมันมีแต่ตัวเลขซ้ำเก่าบ่แม่นบ่นี่
ครับแมน
อืมมันแต่เลขซ้ำซ้ำเก่าคือเขียวหันล่ะ มันฝันย่ำซื่อ
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นจับศูนย์หาให้จับหนึ่งหาให้จับสามหาให้จับสามเจ็ดให้มาออกสิบบ่ไหวเด้ <laughs> หลอดปองขาด มันมาสิหลอดปองขาดอีหลีนี่ตัวเลขจักเป็นหยังนี่
ๆเอา ให้เพิ่นเอาเฮ็ดเอาโลดเพิ่นอยากแยกเพิ่นก็แยกเอาโลดเออ
เนาะ
คันสิว่าเลขบ่มักก็
มัน
อย่าอย่าควงคอนขามม่วง
ขามบักม่วง <laughs> ขามเลขที่บ้านที่บัดใดแท้ที่มันเป็นขามทะเบียนรถที่
เออ
<laughs> โอ้
แต่ว่าเฮาก็คะนิ่งอยู่ว่าเป็นหยังคือว่า อันคันอยากได้อีหลีก็ไปเฮ็ดบุญแหน่ว่าซั่น
อ๋อเพิ่นบอกว่า
อ่า
หรือว่าตอนนี้เลขตัวที่ชัดๆเอาเคยได้ยินว่าตอนนี้จะไปเฮ็ดบุญกำลังจะไปทำบุญ
เอ้าอันพูดคุยกันกับหมู่เพิ่นเคยมาเฮ็ดงานนำเนาะเพิ่นเคยมาเย็บผ้านำ
ครับ
เพิ่นว่าอั่นเอาบุญเพิ่นฮอดมื้อใดเพิ่นเฮ็ดแต่มื้อวานนี่ บุญเพิ่นนั่น พระเพิ่นมาลงกรรมบ่เข้ากรรมบ่เฮ็ดหยัง
เพิ่นมาเข้ากรรม
เพิ่นมาเข้ากรรม
อ๋อ
บัดนี้อั่นเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดโรงทานว่าซั่น
เขาครับ
บัดบัดนี้เพิ่นได้ว่าอย่ามาเฮ็ดโรงทานค่ะเถาะว่าซั่น
ครับ
มันกับข้าวบ่หลาย
ครับ
กับข้าวสิบ่พอ
ครับ
กับข้าวบ่พอบ่พอพระบ่พอแม่ชีแม่ชีเพิ่นก็บวชหลาย
โอ้ให้ว่าลงท่านบ่ต้องเฮ็ดดอก
อ่า บ่ต้องเฮ็ดดอกว่าซั่นเฮ็ดเอาอีหยังมาสมทบมันน่ะซื้อเจ้าสิเฮ็ดหม้อเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็มาสมทบโลดมาตักใส่พระพระบัดนี้โยมก็สิกินคือเก่า
ครับ ครับอืมบ่ต้องเป็นบ่ต้องเป็นโรงทานก็คือเอามาในส่วนนั้น
อ่า บ่ต้องเป็นโรงทาน เอาเอาไปเฮ็ดเออไป
ดีกว่า เพราะว่าพระกับชีเพิ่นมาหลาย
พระกับชีมันมาแต่พระน่ะก็เกือบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
อาหารการกินบ่พอ
อาหารการกินบ่พอ
ให้ไปส่วนนั้น
ให้ไปส่วนนั้นเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยคิดว่า
ครับอืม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 
คัน ห่วยคันงวดบางจังๆบางหันเฮาก็สิเมาผู้เดียวโลดแล้ว
ครับ
อ่า
อื
เดี๋ยวนี้กับผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำก็เฮ็ดตัวบาดนี้ <laughs> อยากได้จังๆวันที่สามสิบเนี่ย
ม ครับ เพิ่นมาเข้าอีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นมาเข้าปริวาสบ่ฮึ
อ่า เพิ่นบวชสุปีเด้เพิ่นเฮ็ดบวชชีพราหมณ์แต่ว่าแต่ว่าพระเพิ่นคือเขามาอ่า
มาเข้ากรรมแม่นมาเข้าปริวาสบ่หรือจังได
แม่นแม่นแม่นจังไดก็บ่จัก
บ่อ๋อบ่ทันรู้รายละเอียดปานใดแม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดฮอดวันที่สิบเก้าฮอดวันที่สามสิบ
อยู่วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนี่
แม่นเป็นรอยพระพุทธบาท
อ๋อ ครับเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะ
โอ้อืม เป็นรอยพระพุทธบาทค่ะบ่แม่นว่า อันรอยปลอมรอยแต่สมัยใดเนาะมารอยแต่ว่าวัดนี้สิบ่ค่อยดังปานใด
ครับแม่นแม่น แม่น
เออวัดนี้เพิ่นบ่ให้คนมาพูนว่า
แต่ก่อนนี่ปู่โชติหลวงปู่โชติเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นแม่นบ่ครับ
อืม อ่า เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ปู่พิบูล
หลวงปู่โชติศิษย์เอกหลวงปู่พิบูลหลวงปู่ใหญ่บ้านแดงเฮานี่ล่ะอำเภอพิบูลรักษ์นี่ล่ะ
อ่า แม่นเพิ่นไปอยู่หันบัดนี้อั่น คนมาปล้นเราดูทุกคน
ครับ
บัดแต่เราสิมีเงินมา โจรมาปล้น
มามามาป่น
โจรมาปล้น
โอ้ยมันก็มีแต่ป่าเนาะตะกี้อยู่หม้องหั่นน่ะ
เออโจรมาปล้นเพิ่นน่ะลูกหลานเพิ่นได้เอาขึ้นไปที่อันวัดพระแท่น
ครับก็เลยเอา
วัดพระแท่นคือเก่า
หลังจากโจรมาป่นดูต่อดูหลายเทื่อต่อหลายเทื่อก็เลยเอาปู่โชติกลับมามาไว้ที่วัดมามาให้เพิ่นมาอยู่มานิมนต์เพิ่นเอ้ย
อ่า บัดนี้ก็เออ
นิมนต์เพิ่นมา
เออนิมนต์แม่นเพิ่นก็เลยมาเสียมามรณะอยู่ที่อืม
อยู่วัดพระแท่นคือเก่า มรณภาพอยู่ที่วัดพระแท่นพิบูลรักษ์เนาะครับเนาะ
อืม บัดนี้วัดนั้นก็ ก็ บูรณะคือเก่า
ครับวันนั้นกับบูรณะอยู่คือเก่า
อ่า เออบูรณะคือเก่าคนใกล้บ้านก็เคยไปก็ไปบูชารอยพระพุทธบาทเนาะ
อื ม ครับ
อ่าแต่ว่า เป็นหยังแถวนาคาแถวนี้บ่ฮู้จักว่ารอยพระพุทธบาทมีที่แถวบ้านเฮา
บ่
อ่า
รอยพระพุทธบาทอยู่โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่นึงเนาะประมาณเจ็ดกิโลนี่เองไป
อ่าเจ็ดกิโลจากบ้านเฮาไปนี่
ครับเจ็ดกิโลนึงรอยพระพุทธบาทเฮ้ย
อืม อืม
วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาท
อ่า
เนาะครับชื่อวัดอยู่ที่ ตำบลเตาไหบ่ฮึ
ตำบลเตาไห
ตำบลเตาไห
อำเภอเพ็ญคือเก่าเนี่ย
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
อ่า อืม
ผมเคยไปอยู่ประมาณสองหรือสามเทื่อเนี่ย
อืม
ไป ไปห้อยพระบาท
แต่ว่าเฮาเฮาไปประจำทั้งเที่ยเฮาก็ไป จังหันพูนเพราะว่ามันไปสะดวกื
อ ม
อ่า
โอ้เดี๋ยวผมก็สิไป
เออไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนี่ย
เฮ็ดบุญนำอยู่ดอกสัน ครับ
อ่า
เอาไข่เอาข้าวสารอาหารแห้งไปเนาะ
เออเอาไปเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิให้แม่ครัวเฮ็ด
ครับ
แต่ว่าคันเฮาเฮาอันนี้เฮ็ดนั่นก็คืออันเฮาสิเฮ็ดหม้อแกงไปก็ได้คันเฮาสะดวกนะคันเฮาบ่สะดวกเฮาเอาไปสมทบ
ครับ อืม ครับ
เพิ่นอยู่หั่น
ครับ
อ่าแต่ว่าเฮานี่คิดว่าเฮาสิไป
อืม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 
เฮาสิไปเฮ็ดเริ่มไปเฮ็ดแล้วเพราะว่ายายมาทวงแล้วเมื่อคืนนี่
ครับ
คันอยากได้อีดีนะ
ครับ
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่ว่าซั่นเฮาก็บ่ค่อยไปเฮ็ดบุญอีดี
<laughs> เอาจังไรก็เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ เอฟซี
เออ
เพิ่นเบิ่งก่อน
อ่า
นะครับเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อน นี่นะครับเนาะ ตัวเลขความฝันของคุณป้าดวงเฮงครับผม นะครับหนึ่งศูนย์ห้านี่แตกแตกออกมาจับศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านำครับผมแต่ว่าหนึ่งศูนย์นี่บ่ได้จับเนาะครับเนาะ สิเป็นคือจังป่าตาดีรอดป้องขาดแหบ่เนาะ
เอาพุนละพุนละวันที่ยี่สิบเก้าพุนละ ไปสิวงเน้นๆให้
ครับอ่าไปไปเฮ็ดบุญมาก่อน
ไปเฮ็ดบุญมาก่อน
เพราะว่าญาเพิ่นมาบอกว่าคุณแม่ของป้าดวงเฮงมาบอกสั่งความว่าถ้าอยากได้โชคใหญ่อีหลีไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแน่ครับมื้อนี้บ่พลาดครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ขอเพิ่นบอกว่า ให้มาบอกแน่ว่าหนึ่งศูนย์ห้านี่มันถูกต้องแล้วไปถ้าถูกต้องก็ให้ฝันว่าได้ของได้อิหยังก็ตามให้คนเอามาให้แล้วก็ ให้ได้กินหยังก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ได้คือกลับเป็นเด็กน้อยครับผมเออ
เด็กน้อย <laughs> เป็นตะยุงไปนาแต่ที่
<laughs> ก็เลยมาแน่ใจว่าหนึ่งนี่ส่งมาแห้งเทิงน้ำก็หลาก
น้ำกะลากน้ำ
ลังบึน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 มา
อ่า
ก็เลยยังบ่ฮู้ว่าสิจับหนึ่งเนี่ย
อืม
ใส่หยังคุณป้าเพิ่นก็เลยจับใส่หาก่อน
อืม
ให้ว่าจับใส่หนึ่งหาก่อน
อ่า
เพราะว่าหนึ่งศูนย์นี่บ่มักเพราะว่ามันเลขบ่งามมาสั่น แต่ว่ากับบ่แน่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ครับผม
คือสี่หนึ่งบ่คือหนึ่งสี่บ่
แม่น สี่หนึ่งนี่มองขาม ควงคอนขามบักม่วงครับผม เอาส่วนตัวเลขสามห้ากับสามเจ็ดก็คือจับออกมาจากทะเบียนรถอ่ารวมทั้งศูนย์ห้าด้วยนะครับหลักๆก็คือจับออกมาจากทะเบียนรถนั่นแหละ
อ่า
นะครับรวมๆแล้วหลายๆฝันที่ผ่านมานี่
มันก็มาร่วมอยู่หมองเดียวกัน
ตัวเลข แม่นตัวเลขมันมาอยู่นี่ใกล้ๆครับ
มันบ่หลายโตเด้คันมันเบิ่งคักๆแล้วนะ อ่า
เอาเดี๋ยว
สิบ่เป็นฝันที่สิบอีหลีบ่เนาะสัวฮอดมื้อเลขออก
จาก <laughs> แต่ว่าจังสี่ผมว่าหลังไปทำบุญมานี่ แม่นแล้วล่ะ
เนาะ
ญาเพิ่นสิมา มาอีกแม่ของป้าดวงเฮงเนาะ เพิ่นคือสิมา ไขความกระจ่างแจ้งกว่านี้อยู่ดอกให้ความกระจ่างแจ้งได้กว่านี้อยู่หลังจากที่หนึ่งมาเหลือเกิน
อืม
หนึ่งนี่มาเน้นเหลือเกินหนึ่งนี่ นะครับแต่ว่าจากสีหนึ่งอีหยังล่ะแต่ว่าต้องต้องรอไปก่อนเบื้องต้นคือจับออกมาให้ประมาณนี้ก่อนครับผม อ่ะมื้อนี้ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วครับผมก็สิรบกวนเวลา
โอ้โดนปานนั้นบ่
ครับ เพราะว่าป้าก็จะได้ไปทำบุญต่อแม่นบ่
แม่น มื้ออื่นพุ่นล่ะค่อยสิไปมื้อนี้สิ
แล้วก็ บ่ โอ้
อยู่บ้านก็ก่อนเตรียมของก่อนมื้อนี้อ่า
มือมือ เตรียมของก่อนมื้ออื่นสิไป
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็มาเด้อพดพระหลายมัน
ครับวัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทเนาะมาไปง่ายง่ายครับทางลาดอย่างหอดบัดเลย
อาหารอ่า อ่าแม่น จึดเลยแล้ว
ครับผมเดี๋ยว
ตรงหน้าบ้านเฮาไปเลย
ครับ เดี๋ยวผมกะสิเอา เบิ่งก่อนกูไปซื้อ
<laughs> ไปเฮ็ดนั่นนะเพิ่น
เขาเพิ่นกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเนาะวันนี้เนาะ
เขายังก็เอาไปโลดแล้วข้าวสารอ่า
เนาะ ข้าวสารอาหารแห้งไข่จักสิบแผง
อ่าเอาข้าวสาร อืม
แต่ว่ามามานี่นะสิบ่ต้องเอาเป็นพวกไอ้นั่นดีกว่า
บ่ต้องดอก เอาเอาพวกที่เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเฮ็ดเป็นแปรรูปได้นะ
ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีแม่ครัวเนาะ
แม่นเพิ่นมีแม่ครัว
เฉพาะผ้านี่เจ็ดสิบ
ไว้แล้ว เสื้อผ้านี่เกือบเจ็ดสิบหกสิบกว่า
อืมแม่ชีอีกที่เพิ่น
เมซี่อีกอ่ะให้ว่าร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร่วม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 ทั้งผ้านะ
โอ้พลาดบ่ได้แล้วต้องไปนี่คือเป็นบุญใหญ่ต้องไปให้ได้
ร้อยกว่าอ่า แมนแมนแมนแต่ว่า
ครับผมเอา <laughs> เบาไปห้องสิพ่อเครื่องสมอง
<laughs>
ไปเข้ากับไปเตรียมของกันเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับ
อ่า อะไรนะ จ้าจ้ามาพอกันอยู่หมอง <laughs> มองมันมา
มองมานี่นี่